สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ สาชลfishing หรือทีมงานถึงเมียด่ากูก็จะไปนะครับ วันนี้ผมพามาที่หมายคลองท่าลาดนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ พอดีท่านอาจารย์กบไม่ได้มาด้วย ท่านอาจารย์กบบอกว่าติดธุระด่วนจริงๆ ต้องขอโทษ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยดูพวกผมและคอยติดตามพวกผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ฉายเดี่ยวนะครับ มาพร้อมกับเบ็ดคู่ใจสี่คันนะครับ นี่ครับ นะครับสี่คันนะครับ ลงหมายคลองท่าลาดนะครับ หมายสวยๆนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ปลาตัวใหญ่ไหม แต่ดูลมหนาวมาแล้ว อากาศเริ่มเย็นๆ ไม่รู้จะมีไซส์ให้เราได้ลุ้นกันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาคอยลุ้นกันว่า จะได้ ตัวไหมวันนี้ จะมีไซส์ใหญ่ให้ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน ได้เห็นไหม ก็มาคอยลุ้นกันนะครับ แต่บอกเลยครับหมายคลองท่าลาดตรงนี้สวยนะครับ หมายตรงนี้สวยเป็นทางโค้งน้ำเหมือนกันนะครับ สวยก็มีพี่คนหนึ่งมานั่งตกก่อนผมละตรงนี้ ก็ถามเขาเมื่อกี้ว่าได้เยอะไหม เขาบอกว่าเข้าอยู่ประมาณ สามสี่ ตัว จะเป็นกำมัง แต่ไซส์ใหญ่ยังไม่เห็นนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าเหยื่อสูตรของท่านอาจารย์กบ จะเข้าปลาอะไร วันนี้ จะไซส์ใหญ่ไหม แต่ผมบอกเลยทุกหมายที่ไปเลือกส่วนมากจะมีแต่ไซส์นะครับ ปลาไซส์ใหญ่ๆ ก็เรามาลองรอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ว่าวันนี้ จะมีตัวไหม เดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ว่า จะมีไซส์ประมาณไหน หรือจะมีแต่กำมัง อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะจากที่สอบถามพี่เขาเมื่อกี้ เขาก็บอกว่ามีแต่กำมังเข้า สามตัว สี่ตัว แต่บอกเลยว่าหมายตรงนี้สวย สวยจริง เนี่ยครับสะพานรถข้ามนะครับ หมายตรงนี้ ถ้าพี่ๆนานาคนไหนที่เคยมาก็น่าจะรู้นะครับ ว่าหมายตรงนี้เป็นตรงไหน และเป็นทางโค้งน้ำนะครับ ปกติผมจะข้ามฝั่งสะพานไปฝั่งนู้นนะครับ ไปตกเป็นโค้งน้ำเหมือนกัน แต่พอดีว่าวันนี้รถ มันลงไปไม่ได้ครับ ดินทางลงมันแฉะ ไม่สามารถเอารถลงไปได้ ถ้าเดินก็ ไกลโขอยู่ครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกมาฝั่งนี้ดีกว่าครับ ฝั่งนี้ก็โอเคนะครับ สวยๆเหมือนกัน หมายสวยเหมือนกัน แต่ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่ง ว่าหมายสวยขนาดนี้ตัวจะประมาณขนาดไหน ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกับท่านอาจารย์กบทำคลิปดีๆออกมาให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านได้รับชมกัน ก็ไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้ตัวยังไงเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ มาก็ไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าท่านฝ่ายสถาปนิกท่านอาจารย์กบไม่ได้มาด้วย ก็เลยไม่รู้ว่า ถ้าตัวใหญ่ขึ้นไม่รู้ผมจะเอาขึ้นยังไง เพราะว่าอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีเลย ทั้งที่ตักทั้งที่คีบปลาอะไรฝ่ายสถาปนิกไม่ได้มาด้วย ก็รอดูอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ